สวัสดีครับ บริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัด และเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง Digital Webster Hardness Tester นะครับ โดยในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วย manual นะครับกับใบ Certificate นะครับ ตัวเครื่อง Digitalwebster นะครับ มีฐานชาร์จมาให้ สอง ก้อนนะครับ มี ประแจในการเปลี่ยนหัวนะครับ แล้วก็ใช้ในการ calibrate ตัวเครื่องนะครับ มีแท่นชาร์จสำหรับฐานชาร์จนะครับ มีหัวกดสำรองมาให้หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็มีแผ่นอลูมิเนียมที่ใช้ในการทดสอบนะครับ มาให้สองแผ่น โดยตัวเครื่องนี้นะครับ เป็นโมเดล TSW ยี่สิบ เอ นะครับ สามารถวัดค่าความแข็งนะครับ ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบ เอช ดับเบิลยู นะครับ สำหรับใช้วัดชิ้นงานที่มีความหนาอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ นะครับ ถึง สิบสาม มิลลิเมตร หรือถ้าเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ ต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ มากกว่า สิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวเครื่องนะครับ มีปุ่มให้ปุ่มเดียวนะครับ เวลาเปิดก็กดค้าง เครื่องจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ในการ calibrate ตัวเครื่องนะครับ ตอนเริ่มต้นให้เรา บีบตัว Webster นะครับ ลงไป มันค่าขึ้นอย่างนี้นะครับ และกดปุ่มหนึ่งครั้ง จะเป็นการ calibrate หนึ่งรอบนะครับ ในการวัดชิ้นงานนะครับ ให้เรานำชิ้นงานออกมาอย่างนี้ แล้วก็ นำตัวนี้เข้าไปกดนะครับ อ่า จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีค่า เอช ดับเบิลยู เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ บวกลบ ศูนย์จุดสาม ค่าที่ได้ก็คือ สิบเอ็ดจุดสอง ถือว่าอยู่ใน มาตรฐานนะครับ ตัวนี้สามารถ เปลี่ยน หัวกดได้นะครับ แล้วก็ ในการ calibrate นะครับ ในการ calibrate สำหรับถ้าเกิดว่าลูกค้านำไปแล้วกดค่าดูแล้วไม่ตรงนะครับ เราสามารถถอดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีรอยบากอยู่นะครับ ให้นำ ประแจ ตัวนี้นะครับ มาไข แล้วก็ปรับค่าให้ตรงกับ ตัวแผ่นวัดที่ ตัวตัวเครื่องแถมไปนะครับ แล้วก็ในการเปลี่ยนหัวนะครับ ให้เราขันตรงนี้ออกมาให้หมดนะครับ ดึงออกมาเอาหัวกดออกมาแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ หมุนปรับค่า จนกว่าจะได้ค่าที่ตรงกับตัวแผ่นทดสอบนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ